ยังไม่ผ่านโปรเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมหนุ่มเดอะปิ๊งเช่นเคย วันนี้ผม มาอยู่กับพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยสุดสวยของเรานะครับผม พี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมเยียนในพื้นที่ของร้านสันติชน มีขนมมาฝากด้วยนะครับผมนี่ฮะ มีขนมเป็นขนมอะไรครับพี่ ชื่อขนม
จริงๆเขาจะเป็นกรอบเค็มเนาะแต่อันนี้คือกรอบกรอบ
มันชื่ออะไรครับ มันชื่ออะไร ขนมมันชื่ออะไรครับ ขออนุญาต
ถ้าเป็นรุ่นโบราณเขาจะเรียกว่าคองแคง
คองแคง
จะเป็นตัวหนอนแต่นี่คือเราปรับเป็นกรอบเค็มแล้วคองแคงกรอบเค็ม
คองแคง คองแคง คองแครงกรอบเค็มนะครับผม
เค็ม
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่ร้านสันติชนอำเภอปากพลีนะครับผมนะฮะนี่ครับ นี่ก็เจ้าของร้านนะครับ
อันนี้
พี่อ้อยของเรานะครับผม
ค่ะ
ยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ แวะๆผ่านไปผ่านมาแถวปากพลีมาแวะกันร้าน
สัน
สันติชนนะครับผม
ฝากขายอยู่ที่ ร้านไอชัว
ไอชัวตรงบ้านนา
บ้านนาค่ะ
โอเคโอเคนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ